พื้นที่1 ไร่ 1 งานที่เห็นอยู่นี้เป็นแปลงพุทราพันธุ์สามรสและพันธุ์พวงทองของคุณสมคิดคงไทย เกษตรกรที่บ้านหนองต้นตำบลโพประสาทที่ปลูกแทนมะขามเทศมาได้ 5 ปีแล้ว แม้จะมีเพียงแค่ 100 ต้น แต่ก็เป็นไม้ผลที่ทำรายได้ให้กับครอบครัวของคุณสมคิดในช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีค่ะ หลังปลูกครั้งแรกเพียง 8 เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิตขายได้ และจะให้ผลผลิตเต็มที่เมื่อเข้าสู่ปีที่ 2เมื่อต้นพุทราแตกกิ่งก้านมากขึ้น ต้องทำค้างค้ำยันต้น เพื่อป้องกันกิ่งหักค่ะ ส่วนการดูแลเมื่อเริ่มติดดอกออกผลจะใส่ปุ๋ย 3 ครั้ง โดยเฉพาะในช่วงติดผลจะเน้นใช้สูตร 8-24-24 และดูแลให้น้ำสม่ำเสมอทุกๆ 3-5 วัน โดยเริ่มเก็บผลขายได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงต้นเดือนมีนาคม วันละ 100-150 กิโลกรัมค่ะ
แต่แม่ค้าเขาจะมาสั่ง บางแม่ค้าก็มาลูกเขียว บางคนก็เอาลูกเหลือง เขาสั่งแบบไหนแล้วก็เก็บแบบนั้น
ขายโลละเท่าไหร่คะ
10 บาทครับ
10 บาทเอง
ขายแค่10 บาทสามันก็ได้ดีนะครับ มันพอแล้วเก็บทุกวัน ครับรายได้ก็1,000 กว่าบาททุกวัน
และเมื่อเก็บผลขายหมดแล้วคุณสมคิดก็จะตัดแต่งต้น หรือที่เรียกกันว่าทำสาวต้นพุทราทั้งสวน โดยตัดให้เหลือแต่ตอสูงจากพื้นดินประมาณ 1 ฟุต
เพราะว่าถ้าไม่แต่งต้นลูกจะไม่ใหญ่ ต้นก็แก่ลูกจะไม่สวย แต่งก็เราก็ตัดต้นเหี้ยนเลย เหี้ยนพอ มันแตกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเริ่ม แต่งกิ่ง ที่ว่ายอดสวยที่สุดเราถึงจะเอาไว้
ครอบครัวคุณสมคิดยังปลูกพืชอื่นๆ เช่นมะขามเทศ อ้อยโรงงาน ข้าวโพดและพืชผัก เพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนทั้งปี พุทราจึงเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกที่ช่วยเสริมรายได้ให้กับเกษตรกร หากมีการวางแผนการผลิตที่ดีค่ะ